ต่อมานะคะเราจะเปลี่ยนมาดูโรงเรียนนะคะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ โรงเรียนอีกหนึ่งโรงเรียนนะคะได้แก่โรงเรียนวานิช วิทยานะคะอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะคะจุดเด่นของโรงเรียนนี้นะคะคือรักสิ่งแวดล้อมนะคะเน้นการจัดการด้านโภชนาการนะคะให้โรงเรียน ให้โรงเรียนปราศจากอาหารและเครื่องดื่มนะคะที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะ รวมทั้งนะคะมีการสร้างอย.น้อยเน้นโภชนาการครบ5หมู่ มีการสร้างบุคคลต้นแบบนะคะและที่สำคัญนะคะคุณครูนะคะของโรงเรียนนี้นะคะหมั่นเยี่ยมเยียนนักเรียนช่วงปิดเทอมด้วยนะคะค่ะดิฉันก็ขอเรียนเชิญนะคะผู้แทนจากโรงเรียนวานิช นะคะวิทยานะคะนำเสนอนะคะผลงานนะคะเป็นลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ครับผมนายพลศักดิ์ฉัตรมณีรุ่งเจริญนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนวานิชวิทยาอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็ขออนุญาตนำเสนอเป็นวิดีโอเลยนะครับ
รายงานผลการดำเนินงานปีการศึกษา 2562 โครงการเด็กไทยดูดี 4.0 โรงเรียนวานิชวิทยา ดร.กรุณาเลิศพุทธิพิญโย ตำแหน่งผู้จัดการโรงเรียน นายพลศักดิ์ ฉัตรมณีรุ่งเจริญ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวนวรัตน์ ปิตุรงค์ ผู้รับผิดชอบโครงการ รูปแบบแนวทางในการดำเนินกิจกรรม ประชุมวางแผนกำหนดนโยบายผู้รับผิดชอบงานและกิจกรรม ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงนักเรียนเพื่อคัดเลือกนักเรียนเข้าร่วมโครงการ ปฏิบัติกิจกรรมตามนโยบายของโรงเรียน แก้ไขปัญหาของกิจกรรม สรุปและประเมินโครงการ ความสำเร็จของโครงการ งดจำหน่าย ขนมที่มีน้ำตาลและโซเดียมสูง เครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ไส้กรอก และของทอดทุกชนิด อาหารที่จำหน่าย ขนมไทย แซนด์วิช ที่มีส่วนผสมของผลไม้ ผัก ปลาทูน่า ผลไม้ เช่น ส้ม แอปเปิ้ล ฝรั่ง แตงโม สับปะรด แก้วมังกร และผลไม้ตามฤดูกาล เครื่องดื่มที่มีน้ำตาลต่ำ เช่น นมจืด น้ำผลไม้ นมถั่วเหลือง น้ำเปล่า ให้ชุมชนมีส่วนร่วมโดยการรับขนมไทยและผลไม้มาจำหน่าย อาหารกลางวันเน้นผักและผลไม้ในอาหาร งดเค็มโดยการจำกัดเครื่องปรุงและมีการตรวจสอบ ให้ความรู้แก่แม่ครัวในการประกอบอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ปลูกผักและนำผักที่ปลูกไปประกอบอาหารกลางวัน เช่น บวบ ผักบุ้ง มะเขือยาว และเห็ดนางฟ้า ฝึกทำอาหารที่ดีต่อสุขภาพ เช่น ข้าวจี่ข้าวเหนียวดำฟักทอง ไข่ต้มใบชา แซนด์วิชผัก และน้ำกะสลอง เพื่อสร้างทัศนคติที่ดีต่อการทานผักให้มากขึ้น เพิ่มกิจกรรมการออกกำลังกายที่หลากหลาย เช่น กระโดดเชือก ฮูลาฮูป ชักเขย่อ เต้นแอโรบิก เทควันโด ฟุตบอล และบาสเกตบอล เพื่อให้นักเรียนสนใจออกกำลังกายมากขึ้น ได้รับความรู้จากเจ้าหน้าที่ฝ่ายส่งเสริมสุขภาพโรงพยาบาลบัวใหญ่ เรื่องการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ ได้รับความร่วมมือจากผู้บริหารผู้ปกครองและชุมชนในการจัดทำโครงการ คุณครูต้นแบบ คุณครูสุพิชยา น้ำหนักลดจาก 86 กิโลกรัม เป็น 68 กิโลกรัม คุณครูวันทิพย์ น้ำหนักลดจาก 84 กิโลกรัม เป็น 57 กิโลกรัม คุณครูบรรพต น้ำหนักลดจาก 98 กิโลกรัม เป็น 89.5 กิโลกรัม คุณครูพัชรนันท์ น้ำหนักลดจาก 85 กิโลกรัม เป็น 61 กิโลกรัม นักเรียนต้นแบบ เด็กชายณรงค์ชัย น้ำหนักลดจาก 95 กิโลกรัม เป็น 70 กิโลกรัม เด็กชายชวิน น้ำหนักลดจาก 72 กิโลกรัม เป็น 62 กิโลกรัม การประชาสัมพันธ์โครงการ การจัดทำแหล่งเรียนรู้ การติดบอร์ดประชาสัมพันธ์ การให้ข้อมูลทาง Facebook ไลน์กลุ่มชั้นเรียน และเสียงตามสายในโรงเรียน นวัตกรรมที่เกิดขึ้นในการจัดทำโครงการน้ำกะสลอง มีประโยชน์ช่วยบำรุงกำลังและโลหิต ข้าวจี่ข้าวเหนียวดำฟักทอง มีประโยชน์สร้างภูมิคุ้มกันโรค บำรุงสายตาและลดระดับน้ำตาลในเลือด ผลงานนักเรียน เรื่องปริมาณโซเดียมในชีวิตประจำวัน ประโยชน์ของผักและผลไม้ คณะครูออกเยี่ยมบ้านนักเรียนที่มีน้ำหนักเกินเกณฑ์มาตรฐาน โดยให้ความรู้เรื่องโภชนาการและการออกกำลังกาย คณะครูสอนออนไลน์ติดตามการเรียนและการออกกำลังกายในช่วงสถานการณ์โควิด -19 การดูแลนักเรียนที่มีน้ำหนักเกินเกณฑ์มาตรฐานช่วงปิดภาคเรียนในสถานการณ์โควิด -19 โดยใช้การสอนออนไลน์ คณะกรรมการติดตามประเมินโครงการ โดยท่านศาสตราจารย์แพทย์หญิงชุติมา ศรีกุลชยานนท์ และดร.วรนุช ตรีวิจิตรเกษม จุดเด่นโครงการ ผู้บริหารโรงเรียนมีนโยบายชัดเจน ผลักดันโครงการควบคุมอาหาร งดจำหน่ายบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ไส้กรอก ขนมที่มีไขมันทรานส์ อาหารทอด ขนมกรุบกรอบที่มีน้ำตาลและโซเดียมสูง เยี่ยมบ้านเด็กช่วงปิดเทอมเพื่อติดตามปัญหาโภชนาการและอื่นๆ ใช้ใบตองแทนโฟม มีอย.น้อย ชั้นป.4 ถึงป.6 ตรวจสอบคุณภาพอาหาร จุดที่ควรพัฒนาล้างมือก่อนทานอาหารด้วยน้ำก๊อกไม่ต้องเช็ดมือ แต่งตั้งกรรมการเป็นลายลักษณ์อักษร การประชาสัมพันธ์ความรู้สู่ครอบครัวชุมชน ป้ายนิเทศความรู้การดูแลสุขภาพด้านโภชนาการและการออกกำลังกาย ป้ายเมนูอาหารที่อัปเดต ควรมีขนมไทย ข้าวโพดต้ม มันต้ม ข้าวจี่ฟักทอง การปรับปรุงแก้ไขตามผลการนิเทศ ปรับปรุงข้อที่ 1 ให้นักเรียนล้างมือด้วยน้ำก๊อก ปรับปรุงข้อที่ 2 แต่งตั้งคณะกรรมการเป็นลายลักษณ์อักษร ปรับปรุงข้อที่ 3 การประชาสัมพันธ์ความรู้สู่ครอบครัวชุมชน ปรับปรุงข้อที่ 4 จัดทำป้ายนิเทศ ความรู้ด้านการออกกำลังกายและโภชนาการ ปรับปรุงข้อที่ 5 อยู่ระหว่างการจัดทำเมนูอาหาร ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 ปรับปรุงข้อที่ 6 ให้มีขนมไทยจำหน่ายในโรงเรียน